สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศก็ร้อนเนาะ คนก็ร้อนต้นไม้ก็ร้อนแหละ กุหลาบที่ปลูกอยู่ในกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็ตั้งไว้บนพื้นปูนน่ะ ช่วงเวลากลางวันแดดจัดๆอะนะคะ มันจะระอุมากเลย ทำให้รากที่อยู่ในกระถางเสียหายไปเยอะค่ะ ก็จะสังเกตได้ชัดๆเลยก็คือกุหลาบเขาจะไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่หรอกค่ะ ไม่ค่อยแตกกิ่งอะไรมากมาย แล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยก็คือพวกขอบใบ ขอบใบกุหลาบเนี่ยเขาจะไหม้ค่ะ สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือการรดน้ำให้เพียงพอค่ะ รดตอนเช้าให้ชุ่มๆเลย แล้วถ้าเกิดช่วงกลางวันเนี่ย ถ้าเกิดมีเวลานะคะ ก็ฉีดน้ำล้างใบเพิ่มความชุ่มชื้นให้ใบเขาสักเล็กน้อยค่ะ กุหลาบต้นนี้เขามีอาการเหี่ยวเนื่องจากขาดน้ำค่ะ กุหลาบต้นไหนที่กำลังแตกยอดอ่อนหรือว่ากำลังมีดอกนะคะ เขาก็จะเหี่ยวง่ายค่ะ เพราะว่าเขาคายน้ำเยอะ ทีนี้มีเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาว่า คือตัวเองไปทำงานตอนเย็นกลับมาแล้วเจอกุหลาบเหี่ยวลักษณะแบบเนี้ยจะต้องรดน้ำให้เขาหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่ต้องรดนะคะ ปล่อยให้เขาเหี่ยวไปเลยค่ะ เหี่ยวแบบเนี้ยเขาไม่ตายหรอก ดินจะแห้งแค่ไหนก็ปล่อยไปเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องรดนะ เพราะว่าช่วงกลางวันน่ะแดดมันร้อนมาก ในกระถางมันเก็บความร้อนไว้เยอะเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเรารดน้ำไปใช่ไหม ตกกลางคืนมันชื้น มันแฉะ มันไม่แห้ง มันจะทำให้รากเป็นเชื้อราได้ค่ะ ยอดเหี่ยวๆแบบนี้ต้นไม่ตายนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวเช้ามายอดเขาก็ฟื้นตั้งขึ้นเหมือนเดิมค่ะ ดูแลกุหลาบหน้าร้อนไม่ยากค่ะ ไม่ต้องไปอัดปุ๋ยอัดอะไรเขามากมายนะคะ ก็แค่รดน้ำให้เพียงพอ แล้วก็รดเฉพาะในเวลาที่สมควรรดเท่านั้นค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากกันค่ะสำหรับคนที่ยังไม่รู้ แต่ถ้าเกิดใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะรู้อีกได้ วันนี้มาไวไปไวค่ะ ไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ